วันนี้นะคะน้องพิมพ์เขากำลังเรียนพิเศษอยู่ตอนนี้เรียนพิเศษอยู่ในห้องโฮมทีนี้เนี่ยแม่จะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเรียนเสร็จออกมาจะนี่ทำอันนี้ให้เขาค่ะน้ำพุช็อกโกแลตหรือ chocolate fondue อันนี้ก็เป็นเครื่องทำช็อกโกแลต เขาเรียกอะไรเครื่องทำน้ำพุช็อกโกแลตอะที่น้องพิมพ์เคยเล่นตั้งแต่เขาเล็กๆอะถ้าใครเคยดูคลิปตอนพิมพ์เด็กๆนะเขาเคยทำไปแล้วทีนึงอันนี้เนี่ยเราก็จะตุ๋นช็อกโกแลตเอามาใส่แล้วมันก็จะเป็นน้ำพุแบบนี้แล้วเราก็เอาพวกผลไม้ขนมอะไรมาจิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้นี่นะคะแบบนี้นี่อันนี้เขาจิ้มสตรอเบอรี่แล้วก็มัชเมลโล่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าในบ้านเรามีอะไรมาชุบได้บ้างนะคะแต่ขั้นแรกเราเอาช็อกโกแลตมาตุ๋นก่อนนี่เราใช้ช็อกโกแลตอันนี้มันเป็นช็อกโกแลต ช็อก dark chocolate compound ยี่ห้อทิวลิปพอแกะออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นบล็อกมาจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดเนี่ยมันเรียงกันอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบล็อกอย่างนี้แนวนี้นะแล้วแม่ก็เอามีดสับมันแล้วก็ไปตุ๋นวิธีการตุ๋นก็คือเราต้องสับให้เป็นย่อยๆเป็นชิ้นเล็กๆก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ ภาชนะที่เป็นแบบเนี้ยที่มันทนความร้อนได้อะ แล้วก็เอาใส่ในหม้อต้มน้ำเอาหม้อเนี่ยต้มน้ำแล้วก็เอานี้วางคือให้มันเดือดแหละคือห้ามเอาไปโดนความร้อนโดยตรงไม่งั้นมันช็อกโกแลตมันจะไหม้ค่ะอันนี้เขาเรียกวิธีการตุ๋นทีนี้อันนี้มันไม่พอเดี๋ยวแม่จะใส่เพิ่มนะเพราะว่า ตะกี้เก็บไว้ก่อนเอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวแม่จะไปหั่นก่อนค่ะแล้วก็หั่นให้มันเป็นอันเล็กๆย่อยๆเวลาตุ๋นมันได้ละลายง่ายๆแล้วเนี่ยแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะละลายเองค่ะของที่เราหามาได้ก็จะมีมันฝรั่งมีมัชเมลโล่ แล้วก็มี gummy bear ที่กินเหลือจะมาก่อนวันก่อนยังแกะไปแล้วมีเพลสคุกกี้ของป๊าป๊าที่เพิ่งซื้อมาเลยมีอันนี้บราวนี่ป๊าก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกันนี่นะคะบราวนี่บราวนี่ก็มาชุบได้ก็อันนี้เป็นผลไม้ ในตู้เย็นเราก็จะมีสาลี่แก้วมังกรแล้วก็เมลอนแต่แม้ว่าสาลี่อย่าไปชุบมันเลยก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยชิม chocolate fondue หรือน้ำพุช็อกโกแลตนะคะบางทีถ้าเราไปทานพวกบุฟเฟ่ตามโรงแรมเนี่ยเขาก็จะชอบมีไงแล้วว่าสิ่งที่เขาจะชอบมามาชุบก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นมัชเมลโล่เป็นผลไม้ก็เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์น้องพิมพ์เดี๋ยวแม่จะจัดจานให้สวยงามเลยแล้วก็มีน้ำพุช็อกโกแลตปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้ เซอร์ไพรส์ เป็นไงเรียนเสร็จมาเจอแบบนี้น่ากินไหมแต่ยังเพิ่งอย่าเพิ่งกินนะ
มาเลยนะคะ
อืม
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เอาเปิดเครื่องเลย อุ้ยเหมือนช็อกโกแลตยังเป็นก้อนอยู่เลยป๊ามันบึบอย่างเงี้ย
ระวังมือนะคะ
เป็นไหมอ่ะ มันหมุนไหม อุ้ยป๊าช็อกโกแลตคุณยังเป็นก้อนอยู่เลยค่ะ ช่วยไม่ได้
ยังมันไม่ขึ้นเลยค่ะเห็นอยู่
เนี่ยไม่ได้ค่ะป๊าพังค่ะเอาใหม่ไปตุ๋นใหม่ยังเป็นก้อนอยู่เลยดู
เราจะเทเพิ่มทำไมแทนที่จะเสียช็อกโกแลตแค่นิดเดียว
ใช่หยุดก่อนเอาไปตุ๋นให <laughs> ต้องล้างใหม่อีกอู้
คุณพ่อ
อ่ะตอนนี้นะคะมันเหลวแล้วเดี๋ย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 วขอวิ่งไปดูหน่อย
เย
เหลวแล้วเหลวแล้วเหลวแล้วโอ้มันแข็งทันทีเลยป้าดูดิ
้ อืม
แข็งทันที
ไม่สำเร็จค่ะ
อุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์ลูกคือถ้าเกิดให้มันเงี้ยคือเหมือนอย่างตามที่โรงแรมที่เขาเปิดไว้ทั้งเป็นหลายๆชั่วโมงอ่ะเขามันจะไม่แข็งเลยเพราะว่าเขาใช้เมื่อกี้ไปเช็คมาแล้วก็คือต้องใช้ช็อกโกแลตชิพใช่ไหมที่เป็นเม็ดเม็ด
แต่ว่า แต่ว่า
เอามา melt อันนี้มันเรียกว่า chocolate coat มันจะแข็งเร็ว
แต่แต่ว่าเด็กจิ๋วขอกินก่อนนะคะ
อืมแม่เอาอันนี้มาจุ่มเลยแล้วกันเพราะว่าอย่างเงี้ยพอจุ่มไปแป๊บหนึ่งก็จะแข็งเลย
อ้าวแต่นี้ก็อร่อยสิพอจุ่มแล้วมันก็จะแข็งกรอบ
ใช่มันก็จะอร่อยกว่าใช่ไหมมันก็ยังไม่ทันแข็งเข้าเปล่าอืมอร่อยอะ
ขอจานได้ไหมคะ
อร่อยอืมอืมได้ได้ได้เดี๋ยวจะให้น้องพิมพ์ชิมทุกอย่างเลยในจานนี้แล้วให้บอกว่าอะไรอร่อยสุดนะคะจริงๆเราไม่ต้องเปิดเครื่องก็ได้นะป๊าเราปิดเครื่องเหอะเปลืองถ่านเพราะว่ามันไม่หมุนลงมาแล้วอ่ะคุณแม่จะไปเอาช็อกโกแลตชิพมาให้น้องๆดูนะว่าแบบไหนจริงๆบ้านเราก็มีนะแต่มีน้อยแต่มีดันใช้อันนี้เดี๋ยวไปหยิบมาให้ดูค่ะเอาน้องพิมพ์ชิมไปก่อนนะ
อืม
อร่อยไหมคะ
ยอดสุดค่ะ
นี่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  choc chip ที่บอกมันจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้
จะจะกินบราวนี่นะคะ
ไหนให้ชิมบ้าง
เฮ้ยบราวนี่ดูท่าจะอร่อยค่ะ
แย่งกันใหญ่เลย
ๆโอ้โหจุ่มเยอะมาก
<laughs> จุ่มเยอะไปเอานิดเดียวพอลูกอืมอร่อยเดี๋ยวป้าเป็นคนชิมว่าเหมือนไหม
อื
เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อฮอกไกโด
ม
เหมือนป้าจะทำแล้วอร่อย
ละ อืมอร่อยอร่อยอร่อยเลยอืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
บราวนี่จุ่มอร่อยมาก
เนาะอืมปั่นซะเยอะเลยช็อกโกแลต rich มามาเยอะเกินปั่นหนาไป
มัชเมลโล่
น่ากินแต่เพสเนี่ย
แปลว่ามันฝรั่งอร่อยสุดถูกไหม
ไม่นะอันนี้อร่อยมากอ่าเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่าอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นช็อกโกแลต coat ชุบแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะแข็งชุบอะไรดีอ่ะอ่ะชุบให้ครึ่งหนึ่งนะคือไม่เหมือนตามโรงแรมที่เขาจะไม่เละไม่แข็งมันจะเป็นน้ำพุอย่างนั้นเลยอันนั้นคือมันเป็น
อ่ะเดี๋ยวทิ้งไว้นะคะ
ช็อกโกแลตชิพอย่างที่แม่บอกอันนี้น้องพิมจะชุบให้ใช่ไหมโอเคอ่ะวางไว้ในจานนี้ก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวทิ้ง หนึ่ง สองสามชิ้นใหญ่ไงคะ
อ่าวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินไปเรื่อยๆแล้วเราจะมาดูว่าอันนี้มันแข็งไหมคุกกี้อันนี้ที่หนูกับป๊าชอบกินไงเนี่ยแม่แม่บีให้อ่ะอ่ะนะช็อกโกแลตคุกกี้ช็อกโกแลตแล้วยังจะจิ้มช็อกโกแลตอีกเอาเข้าไปสวยๆนะอ่ะชิมชิมลูก
อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อย
อันดับหนึ่งที่อร่อยสุดคือ
บิสกิตอร่อยจริงเข้ามาก
อืม
อืมกับผงอืม
อืม
อืม
มันเหมือนมันมีความเค็มนิดๆของบิสกิตกับของของมันฝรั่งอ่ะ มันเลยอร่อยอ่ะอร่อย
อืมอืมอร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะอันเนี้ย
แข็งแล้วแข็งแล้วค่ะ
เพราะว่าช็อกโกแลตนี้มันอร่อย นี่ อันนี้แข็งแล้ว เห็นไหม แข็งแล้วค่ะ
อืม
เหมือนร้อยเลย ร้อยก็เป็นแบบนี้นะ
อืม
กล่องเท่าไหร่ป๊าที่ซื้อจากญี่ปุ่น
สี่ร้อยนะ
สี่ร้อย
เอออันนี้ต้นทุนทำเองประมาณ
ร้อยกว่ากว่า
ไม่ถึงร้อยบาทมั้ง เนาะ
เหรอ
เออ ไม่ถึงหรอก อ่ะ ลากันไปก่อนกับ
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
น้ำพุไม่ <laughs> ช็อกโกแลตไม่น้ำพุ <laughs> มันไม่ยอมเป็นน้ำพุ